เห็นไหมเห็นหน้าไหมโคตรเท่ โหสมกับเป็นไททัน60 เมตรเลยว่ะตัวอย่างยักษ์ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมนะครับ GameZipPhoenix Channel กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิว แอดออน Attack on Titan นะหรือชินเกคิโนะเคียวจินนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ก่อนที่เราดูก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะฮะโอเคนะครับถ้าคลิปนี้ถึง200ไลค์ผมจะทำคลิปแอดออนต่อไปเรื่อยๆนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับแอดออนนี้เขาจะให้ ในส่วนของ เนี่ยเข็มฉีดยานะฮะนี่ก็เข็มนี้ฮะก็เราสามารถเอาไป craft เป็นพวกอันนี้ได้นะฮะ พวกร่างไททันเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขอ สาธิตการใช้ไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับร่างแรกก็จะเป็น นี่ จะเป็นไททันเอเลนฮะ จะเป็นไททันจู่โจมในร่างไฟเนี่ยเห็นไหม นี่คุณผู้ชมโคตรเท่ แต่อันนี้อาจจะ bug นิดนึงฮะ ที่มัน bug แบบนี้เพราะว่าผมใช้ skin ของผมนะ ถ้าคุณไม่อยาก bug ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น skin สตีฟ มันก็จะทำการแบบนี้ยาซุยโคตรเท่มีไฟโอ้โหมีไฟอยู่ตรงไหล่ได้คุณผู้ชม นะครับก็จะเป็นร่างไฟนะครับในอนิเมะฮะ นี่เหมือนในอนิเมะเลยนะครับข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนวิธีการ ถอดร่างกลับคืนให้เรา ถอดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บถอดตรงหมวกนะฮะโอเคต่อไปจะเป็นร่างธรรมดานะฮะ นี่ ก็จะมีสายฟ้าฟาดออกมานะฮะที่ตอนเราแปลงร่างฮะก็จะเหมือนในอนิเมะเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมี ไททัน นี่ไททันไร้สตินะฮะ ปึ๊บปึ๊บไอไททันไร้สติพวกเนี้ยมันก็สามารถเกิดเองได้นะฮะแบบเราไม่ต้องเสกนะฮะมันจะเกิดเองได้นะฮะโอเค เวลาเราฆ่าพวกไททันไร้สตินะฮะเราก็จะได้ไอพวกนี้มาด้วยนะฮะ นี่ นะครับ ก็คล้ายๆกับ DNA ใช่ไหม เป็นขั้นบันไดประมาณนี้นะฮะโอเค นะครับเราก็สามารถเอามาค้าพวกนี้ได้นะฮะเหมือนกันนะฮะ จะเป็นส่วนประกอบนะ โอเค นะครับต่อไป จะเป็นไลเนอร์นะฮะ ไลเนอร์ก็นี่โอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชม โมเดลก็อาจจะนูนๆนิดนึงนะฮะ นี่ดูจมูกดิจมูกโคตรโด่ง นี่คุณผู้ชม ความสูงก็ประมาณนี้นะฮะ เตี้ยกว่าไททันปกตินิดนึงนะฮะ นี่ นะครับ เวลาเราแปลงร่างเนี่ยมันก็จะให้สถานะมาด้วยนะฮะมีวิ่งเร็วนะฮะแล้วก็ตีแรงกระโดดสูงนะฮะแล้วก็ regeneration ก็คือรีเลือดเร็วนั่นเองแล้วก็ resistance ก็คืออึดขึ้นนะฮะ นี่กระโดดสูงจริงๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยฮะ นี่ โอเคนะครับต่อไปไททัน60 เมตร Colossal Titan ปึ๊บโอ้โห แทบจะมองไม่เห็นนะนี่อันนี้คือโฉมหน้านะฮะ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงนะ90เลยแล้วกัน เห็นไหมเห็นหน้าไหมโคตรเท่ โหสมกับเป็นไททัน60 เมตรเลยว่ะตัวอย่างยักษ์ ตัวโคตรยักษ์เลย โอเคผมขอปรับเป็นเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อมันจะได้ไม่กว้างเกินไปนะ ต่อไปไททันหญิงนะฮะไททันเพศเมียนะ จะเป็นแอนนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเวลาเราเดินมันก็จะ <laughs> อาจจะมีบั๊กนิดนึงนะ นี่ให้เราอยู่นิ่งๆนะฮะนี่ นี่ก็จะเป็นไททันเพศเมียนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่อยาก craft นะฮะอยากเล่นเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะอยากทำที่ craft พวกฉีดยาแล้วก็เอามาทำเป็น พวกแปลงร่างเป็นไททันได้ก็คือให้เรา ทำการ craft เดี๋ยวผมจะทิ้งคู่มือไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปคู่มือไว้ตรงนี้ ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นคู่มือต่างๆในการ craft นะฮะเราก็สามารถเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้เลยนะฮะ คุณผู้ชม โอเค นะครับก็ประมาณนี้สำหรับเข็มฉีดยานะ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านพวก อาวุธ กันบ้างฮะ นี่แล้วก็จะมีพวกไททันด้วยใช่ไหมนี่ ไททันแล้วก็อาวุธนะฮะ อาวุธมีดาบนะฮะนี่โคตรเท่ ดาบนะฮะแล้วก็มีพวก ชุด ของนักสำรวจทีมสำรวจนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับประมาณนี้นะฮะผมขอปรับเป็น skin ตัวเองแล้วกันเพื่อความหล่อเท่นะ นี่ก็จะมีดาบโหดาบ 3D มากคุณผู้ชมดูดาบดิ โคตรเฟี้ยวเลย นะครับ เราก็จะมีเครื่องเคลื่อนย้ายนะฮะ เครื่องเคลื่อนย้าย3มิตินี่ฮะเครื่องเคลื่อนย้าย3มิติอันนี้นะฮะ ปึ๊บให้เรากดใส่ปึ๊บนี่ โคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมโอ้โห รู้สึกว่ามุมมองมันจะไอ้นี่ไปนะ ขอปรับใกล้ๆแล้วกันนะคุณผู้ชม จะได้เห็นชัด นี่นะครับอันนี้ดาบ เดียวดาบเล่มเดียวอันนี้2เล่ม โคตรเฟี้ยวเหมือนในไททันเลยนะฮะแล้วก็เราสามารถ วาร์ปได้ด้วยนะโดยการใช้อันนี้นะฮะ Fishing Rod นะ ของ add-on นี้ก็จะเป็น Fishing Rod นะฮะในการเคลื่อนที่นะฮะนี่ เห็นไหมคุณผู้ชมยาซุยโคตรเท่ นะครับประมาณนี้แล้วก็มีดาบ โอเค แล้วก็มีพวก spawn นะฮะ spawn ไททันนะฮะ อันนี้แบบ ตัวเล็กนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ เฮ้ย มีไอ้นี้ด้วยฮะ คุณผู้ชม เขาเรียกว่าตัวอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อันนี้ขออภัยจริงๆ อันนี้ผมนึกหน้าไม่ออกว่ะ อันนี้คือตัวอะไรวะ มันจะมีพวก spawn เนี่ยฮะ นี่ โห สู้กับไททันยังโหดคุณผู้ชม 2 ต่อ 1ว่ะ 2 ต่อ 1 แล้วก็มี แบบตัวเล็กๆนะฮะ ประมาณนี้ โอเค นะครับ เวลามันตายมันก็จะ drop ไอ้พวกนี้นะฮะ drop อันนี้นะฮะ จะมี drop เหล็กแล้วก็มี drop นี่อันนี้ น่าจะไว้ใช้ craft พวกนี้ใช่ไหม น่าจะใช่แหละฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับ add-on นะครับ นี่นะฮะจะเป็นดาบ นี่คุณผู้ชม ถ้าเขาตัดพวก texture แบบ 2D ออกแล้วก็เพิ่มมา 3D แบบเดี่ยวๆก็นะ ผมว่าน่าจะดีนะ ถ้ามุมมองนี้มันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นมุมมองบุคคลที่ 3 นี่โคตรเท่นะฮะ นี่อาจจะดูแปลกๆนะ เพราะว่ามันมีอันเนี้ย แบบ 2D ขั้นมานะฮะนี่ เห็นไหมคุณผู้ชม ผมว่าถ้ามันเอาไอ้พวก 2D ออกน่าจะดีนะฮะ แต่เขาทำมาแบบนี้ก็ดีแล้วนะฮะ โอเค ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ทำมาได้สุดยอดมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ add-on นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงเลยนะครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลด add-on เลยนะฮะ ก่อนอื่นให้เข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ channel เจ้าของ add-on ไว้ให้นะฮะ นี่ ช่องนี้ก็จะมีลิงก์ add-on ให้นะฮะ ให้เรากดความคิดเห็นนะตรงนี้ มาที่ความคิดเห็นนะ แล้วก็ เขาก็จะ ทิ้งลิงก์อันนี้ให้เรานะฮะ ไฟล์ add-on ใช่ไหม ให้เรากดไปที่นี่ฮะ ดาวน์โหลด add-on ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เลย ปึ๊บ นะครับ เราก็เปิดด้วย Google Chrome นะฮะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะฮะ กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค จากนั้นให้เรารอ 9 วินะฮะ ให้เราทำการรอ 9 วินะ นี่ รอไปเลยนะครับ โอเค โอเค เมื่อครบ 9 วิเสร็จแล้วก็กด After Link ตรงนี้นะฮะ After Link นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นโฆษณาก็ให้เรากดลบ ลบ แล้วกด After Link ใหม่นะฮะ กดใหม่ อันนี้โฆษณาอีกละ ลบ กดใหม่นะฮะ นี่อาจจะดูน่ารำคาญนิดนึงฮะ แต่ต้องทำนะฮะ โอเคนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ไฟล์ Media File นะฮะ นี่เห็นไหม ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลย ปุ๊บ โอเคสำหรับใครที่มันไม่เข้ามาที่ Media File เนี่ยให้เราทำวนๆไปวนไปเรื่อยนะฮะ ก็คือกดปุ่มสีน้ำเงินแล้วรอ 9 วินะฮะถ้าขึ้นโฆษณาก็ทำใหม่นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะได้เองนะฮะโอเคก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะฮะ ที่ผมไม่ให้ Media File แบบเนี้ยผมกลัวเขาจะเจ้าของ Add-on เขาจะมาเอาเรื่องไงเพราะว่า ถ้าผมใส่เป็น Media File เนี่ยเจ้าของช่องเนี่ยฮะเขาจะไม่ได้รายได้นะไม่งั้น ถ้าผมไปแก้ไฟล์เดี๋ยวผมโดนอีกฮะ ผมขอ ไม่ไปแก้ไขอะไรแล้วกันฮะโอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็ไปโหลด Es File Explorer ตรงนี้นะฮะ นี่ไฟล์นี้ฮะแอปแตกไฟล์ นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะปึ๊บ แล้วก็กดมาที่ internal storage ตรงนี้นะฮะ ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ คุณเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนก็กดไปที่ไฟล์นั้นฮะสำหรับผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดก็ผมก็ต้องไปเก็บผมก็ต้องกดไปที่ดาวน์โหลดนะฮะปึ๊บ แล้วก็ มันก็จะมีไฟล์ add-on นะฮะ อันนี้นะครับ ก็ให้เรากดค้างไปที่ไฟล์นะฮะ กด 3 จุดเพิ่มเติมนะกดแตกไฟล์ไปที่ เนี่ยเดี๋ยวใหม่นะเดี๋ยวอาจจะเร็วไปหน่อย หาชื่ออันนี้ฮะชินเกคิโนะเคียวจินนะฮะอันนี้แล้วกดค้างนะฮะแล้วกดเพิ่มเติมแตกไฟล์ไปที่ กดตกลงไปเลย เราก็จะได้ไฟล์สีอ่อนๆประมาณนี้นะฮะให้เรากดเข้าไปปึ๊บ มันก็จะมีอยู่2ไฟล์นะมี BE กับ RE ให้เรากดมาที่ BE ก่อนนะฮะกดค้างไปที่ BE ก่อน แล้วกดตัดตรงนี้นะฮะรูปกรรไกร กดไปเลยนะฮะแล้วก็ย้อนกลับของเครื่องโทรศัพท์ ย้อนกลับมาที่ไฟล์เกมนะฮะ รูป Minecraft นะฮะ com.mojang ตรงนี้ แล้วก็ behavior pack นะตรงนี้ปึ๊บกดวางมาเลย นะครับโอเค เราก็จะได้ไฟล์มาอยู่ใน behavior pack นะฮะให้เรากดย้อนกลับเหมือนเดิมนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาที่ไฟล์เหมือนเดิมนะฮะไฟล์นี้นะฮะ ไฟล์ชินเคคิโนะเคียวจินนะฮะ กดเข้าไปเลยแล้วก็มันก็จะเหลืออยู่ RE นะฮะอยู่ ให้เรากดตัดนะฮะ ย้อนกลับมาที่เกมนะฮะ com.mojang นะครับแล้วก็ resource pack นะฮะตรงนี้ปึ๊บ จากนั้นกดวางไปเลยนะฮะ นี่ โอเคนะครับ จากนั้นให้เราเข้าเกมนะฮะ ใครที่เปิดตัวเกมทิ้งไว้นะฮะก็ให้เรารีตัวเกมนะแล้วก็กดเข้าเกมใหม่ โอเคครับก็เมื่อเรามาอยู่ในเกม โอเคเมื่อเรามาอยู่ในเกมแล้วนะให้เรากด play นะฮะ ทำตามผมก่อนนะฮะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะฮะ อันนี้สำคัญมาก ให้เราเปิดนี่ฮะ ตรงเห็นตรง experiment นะครับ ตรงนี้ มันจะมีอยู่ 3 ตัวนะฮะ ให้เราเปิดอันที่ 1 ครับ กับอันที่ 3 นะฮะ อันที่ 2 ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ แต่ผมจะเปิดนะฮะ เปิดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ตรง add on นะฮะ มาที่ resource pack ตรงนี้ แล้วก็มาที่อันที่ 2 นะฮะ my pack ปึ๊บ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ฮะ ชินเกคิโนะเคียวจินนะฮะ เป็น add on ฮะ กดไปทีนึงมันก็จะขึ้นว่า activate ใช่ไหมให้เรากด activate ปึ๊บ นี่ ให้มันมาอยู่จากช่อง 2 เนี่ย ให้มันมาอยู่ในช่องแรกนะฮะ แต่ถ้ามันอยู่ในช่องแรกอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ โอเค เอาง่ายๆคือทำยังไงก็ได้ให้ไอเนี่ยชินเกคิโนะเคียวจิน หรือไฟล์ add on นะฮะมาอยู่ในช่องแรกนะฮะ Behavior ก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ก็คือย้ายจากช่อง 2 มาอยู่ช่องแรกนะฮะ ถ้าอยู่ในช่องแรกอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะฮะ นี่ โอเค ก็คือทำเอาง่ายๆคือทำ add on เนี่ยฮะ เอา add on มาอยู่ในช่องแรกทั้ง 2 อันเลยนะฮะ โอเค แล้วกดสร้างโลกไปเลยปุ๊บ โอเคครับ มาดูดีกว่าว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ รอ generate ไปก่อนนะฮะ generate ไป รู้สึกว่า resource พวกปุ่มบังคับมันก็จะเพิ่ม resource ใหม่ด้วยนะฮะ นี่ โอ้ ก็สวยอยู่นะฮะคุณผู้ชมสีดำนี้ โอเค ดูดีกว่าว่าใช้ได้หรือเปล่านะ นี่ได้แล้วคุณผู้ชม ได้แล้ว โหยาซุยโคตรเท่ นี่ <laughs> บั๊กเนี่ยฮะ เราต้องใช้ skin สตีฟนะถึงจะได้ โอเค ก็วันนี้ฮะสำหรับ แอดออนนะฮะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับไซโยนาระเด้อวู้ไปละ